หามุมกัน แม่เมียนก้นปรองกันลอเป็นโคลนบ้านเกิดกาโบอ้อยโกน โกนปรองสำลันคอนแม่ แม่เรือบไง มัวอยู่เจริญชนำเจริญแค่ โกนปรองคอน แม่ บ้านบูสองกุลมานาย แม่เคยบางปนจับกนก็สั่งตึกพเนกคันแม่เวียสรัง โกนปรองแม่บ้านอาศัย แม่โชคเจียโกนปรองบ้านบูอ้อยมานายแม่อ้อเคยโกนบ้านไง บูสองกุนมานายไง ลา โกนบ้านโบ แม่อาลังสระตึกพเนกบางโอนกีอากีเสรกหาวเปลืองกีเสรกกีหอ แม่บ้านสดับ กีเฮาเปลืองเปลียโกนโมตึกพเนกคอนแม่วิโห ใจโมปรัวแม่อาคลัง ไงแน่ไงเจียเวเลียละอ เคยโกนแม่สลีกจุดซา ละอเจียงพระเอกน้องนาง ไงแน่ไง บอน บูโกนแม่อ้อยังคลังกระหม่อมกำเตือนสลัง สะสันเสื่อมสู่แสนอ้อย จะพาไปชมใบพลูนะ โกนบ้านโบแม่อ้อลังสระตึกพเนกบางโอนกีอ้อกีเสรกเฮาปลึงกีเสรกกีหอ แม่บ้านสดับ กีเฮาปลึงเปลียโกนโมตึกพเนกคันแม่เวียโห ใจโมปรัวแม่ออกคลัง ไงแน่ไงเจียววิเลียละอเคยโกนแม่สลีกจุดซอ ละอเจียงพระเอกน้องนาง ไงแน่ไงบอน บูโกนแม่อ้อยยางคลังกระหม่อมกำเตือนสลัง ซอสันเสื่อมสู่แสนอ้อย กระเทียมจ้ากระเทียมปลูกเองนะคะเนี่ย อ่าหอมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ